กิจกรรมความเพียรภาคกิ่งไพรีพินาส,สวดมนต์วันที่76วันที่15กรกฎาคม2568บัดนี้ วันที่15กรกฎาคม2568เป็นวันที่76ที่ข้าพเจ้านายธนากรรักธารมที่ยงขอถวายเสียงสดสัทายายพระสูตรพระปร,ะริตและมูลต,ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในหมดส่วนอย่างต่อเนื่องด้วยเพินบทที่หนึ่ง อรหังสมาสัมาปุทุโภพขวารุดทางพระขบัญญังิอภิวาเทมีสวักคาโต้พระวปตาธมโมธมังนามาซามีสุปฏิปโนพระวปโตซาปะกสังโกสังคังนามามีบทที่สองอรหังสมาสัมาปุทโธสุจิลังปาริณิพุตโตคุเนหิทารามโนธานิปารามิหิจัติสติยาว่าชีวังอรหังพุทธังธมังสังคังสารังคาโต้คูเชมิรัตนาต่ายังธมังจะรามิโสธินา บทที่สามสมันตาจักวาเรสุอัศราคันชันตูเทวดาสัทธามังมุนีราชันสาสุนันตุสักขโมคะทังสักเคกาเมจโรเปชิริศิคราตเตจันตาริเควิมาเนตีเประเทจคาเมตารรวานาคาหานิเคหาวัตุมีเขตเดปูมาจาันตูเทวาชาลาลวิสเมยะขาคันทัพนาคาติดันตราสันติเจยังมุนีวราชานสาสาธวเมสุนันตุ ธรรมสวนรการูอายัม hmm พันตาธรรมสวนรการูอายัมพันตาธรรมสวนรการูอายัมพันตาบทที่สี่นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้า พุทธังสรังคฉามิธัมมังสรังคฉามิสังฆังสรังคฉามิตุติยัมปีพุทธังสรังคฉามิตุติยัมปีธรรมังสรังคฉามิตุติยัมปีสังฆังสรังคฉามิตัดทียมปีพุทธังสรังคฉามิตัดทียมปีธรรมังสรังคฉามิตัดทียมปีสังฆังสรังคฉามิบทที่6นาติเมสรังอัญงพุทโธเมสรังวรังเอเจนะสัจวะเจนะโสทิเมขันตุสัพพทานาติเมสรังอัญงธรรมโมเมสรังวรังเอเจนะสัจวะเจนะโสทิเมขันตุสัพพทา าติเมสสนังอันยังสังโฆเมสรังวะาังเอเตนะสัจวะเชนะสดทีเมฮอนตุสัพพะทาบทที่เจ็ดพุทธังน้าเมรัตนาภูตัสลีละจิตตังธรรมังน้าเมรัตนาภูตัวิสุทธิสารังสังคังน้าเมรัตนาภูตัวิสุสุรีละอาทิถิเอตังน้าเมติรัตนะรัตนาตยังวะหังสัมมาสมโมสะลิโววัตุวิเศษสัพูตังอัญโยยานยุตตะคุณาโย ขาวาสัสพวัตตังอสุมิตยยายัมหิปิตเทวยถาติทันเทเอตังวินาตทธิตาเรสามารถสัมภาเวนะโลเกขกทาจิจะจีเลนจปะปาตุปูตังคัมภีระยาวิสยังอติทุทาทาสถังวินโยหิปันทิตะชาเนหิวิชนยะรูปังโรกรรมหิเกหิจิกระทันจุปัสลับะนียังเกสันจิสุดสุดสุดทุวิทิตังกูณากายตายะ มีเวยวะชนะตายะสุส,สวิสตุวิสุตัมปิสามุตปัสตรังมานาสีสุทธาภาษาธาทานังคุณยติกาณะสัมมามุตตะมคุณยภูมังทุกขาปมุชนะมุขาาขาสารังคตานางังปูชาระเหสุปรมังอภิปูเฉยยังนิพพานาสัญชีกิริยายยปานิสสยฐางสัมมากิเลสัมมสะโลธนาสิทธิยาจา าสาธูหิอัฐะอุสาเลหุปเสวนียังปาเนหีจาปิสระนังคัมนียะมีวะตัสมาหิตังติรัตนังสระนังคตะมหะรัตินทิวังคณเนสุนมัสมานาภูชเชมาจ่าปิสะสะตังสุปะนส,สันติจิตตาตถานนป,ปาลิจะลิยาสธารตาจากคุญเยนตถาสุก,กะเตนสุขี พระเวโมตเชนาตสาจัตสธาปีสวัตตุิหสวัตถิโหตุโยเจธาธรรมวินายัมหิป,มาาปัมมะนภูโตโลกุตราปิสมาโยนิยายนิยโตสุโคชังตัสโซปนสิสสะยะจมายะอะยมัมปิโหตุวัตถะเยปริจิตโตสุปัสสาธะกาโรบทที่8 โยจักกุมาโมหมาราปะโตสามางวุพุโตสุขโตวิุมโตมาราสาปาสาวินิโมจายันโตปาเปสีเขมังเชะตังวินเนยัางพุทธังวรันตังเสราสามามิโลกาสะนาธรรมจาวินายตันจะตันเตชัสสาเตชะยสิทธิโหตุสัพพันตลายาจะวินาเสมนตธรรมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตตุชัดเสสีโลกัสสวิสุธิมักขังนิยานิโกธรรมทะรสะทารี สตาวะโหสันติการสุจินโนธรรมังวรันตังสีรสานามามิโมหะปะราทางอุปัสสัมตทาหังตันเตสสาเทสจัสสิธิหนตุสพันตรายาจะวินาเสมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานนโคโยโลกัสปปาปูปาอิเลสาเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกโจะสวากขาตธรรมังวิธิตังกโรติสังคังวรันตังสีรสานามามิ พุทธานุพุทธังสัมมาสีระทิฏฐิทิงตันเตสสาเตชยสิทธิโหตุสพันทะลายาจวินาสเมนโตหมดที่9นะโมอระหโตสัมมาสังพุตสาสเมเหสิโนนะโมอุตมธรรมมสสะสวะกขาตัสเสเตนิทะนะโมมหาสังขัสาปิวิสุทธสีระทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัตธาสารตนาตยาสาทุกังนะโมโอมามกาติตัสสะตัสสะวัตุตยาสปินะโมกราปภาเวณวิคันจันตตอุปัถวา นมโมคารานุภาเวนะสุวัติผิผนตูสะปทานะโมคาราสาเตเชนะวิธิมิโอมิเดชวาบทที่สิบเอวามีสุตังเอกังสมยังภะคะวาสกเกสุวิหารติกับปะเลวัตูสมิงม,มหบวณีมหาตาพิขุสังเคนสัทิปัญจามเตหิพิขุสเตหิสัเพเหิวะอรหันเตหิท่าสหิเจลกัาทาตูหิเทวตาเยปพยเยนะสันนิปุตราโหตีภะคะวันตังทัศนายาพิขุสังคัญจะ อาตโคเจตุนางสุทาวาสการยิคารนางเทวานางเอตทโหสีอายังโคภคะาวาศเกศุวิหารติกาปริวัตุสมิงมหาวณีมหาตาภิกขุสังเคนาสาธิปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิท่าสหิเจโรกธาตุหิเทวตาเยโพเยนาสันนิปิปราโหนติภระขวันตังทัศนายะภิกขุสังคันจะยานูนามยัมิเยนาภระขาวเทนูปสังคเมยามาอุปสังขมิตวาพระโวตูสันติเกปัญเจกขาธาภาเสยยามาติ ปาตโกตาเทวตาเสยทา,าปินามาภารวาปุริโสสัมมิตตังวาภาหังปัสสาเลยยะปัสสาลิตังวาภาหังสัมมิเชยยะเอวะมีวะสุทาวาเซสุเทเวสุอันตระหิตาภักขวโตปุระโตปาตุระหังสุอัตตโกตาเทวตาภักขวันตังอภิวาเทระวาเอกามังตังอัทังสุเอกมังตังทิตาโคเอกาเทวตาภักขวตสันติเกอีมังคาทังกภาสีมหาสัมโยปวันสัมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอีมังธรรมะสมยัง ทักกิตาเยวะอัปาราจิตสังคันติอัตควอัปาราเทวตาภะขวโตสันิเกอิมังคาทังอภาสีตัลราภิกขโวสมาธังสูตจิตังอัตโนปุชุมะคังสูสาละถีวเนตานิฆาเหตวาอินทริยานิละคันติปันทิตาติอัตควอัปาราเทวตาภะขวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเขตวาขีลังเขตวาปาลีขังอินทาขีลังโอหันจะมะมีชาเตจารันติสุทาวิมราจักปุมาตาสุรันตาสุสูนาคาติ อาตโคอปาราเทวตาพระขวโตสันติเกีิมังคาทังกาสีเยเจจีพุทธังสรนังคตาเสนาเตขามิสสันติอาปายาภูมิปะหายะมานุสังเทสังเทวกายังปะลีปุเรสันติติอาตโคพระขวัตพิกุอามันเตสีเยภูเยนาพิคเวทัสสุโรกตาดสุเทวตาสันนิปติปตาโหตีตถาคตังทัศนายาพิกุสังคัญจะเยปิเตพิขเวอหิสุงอัตติธรมทานังอรหันโตสมาสัมพุทา เดสมีพระกัันตานังเอตัดปรมายวเทวตาสันนิปเทวตาอหิสุงเสยยาาปีไมหังเอจาระหิเยปิเตพิขเวอภะวิสันติอานาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสมีพระกัันตานังเอตัดปรมายวเทวตาสันนิปเทวตาภะวิสันติเสยยาาปีไมหังเอจารหิอาจจะขสามีพิขเวเทวกายานังนามานิขิตยิ่งสามีพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามีพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาราสะ ทุกามมาราศิกรโธาพาสีสามิติเอวัมพันเตติโคเดพิภุปปะขวโตปัญจโสสรงพระควาเอดาทาโวชะสิโลกะมโนกัสสามิยะถาปุมาตถาสิตาเย,ยขิตาคิริข,ขพารังปะหิตตาสัมมาหิตาปุทุสีหาวาสันลีนาโรมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตามาราสาสุทธาวิปัสสน,นาวิรา

นันตมัทคกุงศี่สาสภาผู้กาอหูจางจ่งสาสพังอภิญญายาวิคิตาวานาจักุมาตโตอมตตยิสทาสาวเกสาสเนรเตมาระเท,าาทวกายาอภิกันตาเทวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตยิสามิขีราหีอนุภูปโสสัตาสาสาวยาขาคุมากับปริวัตวาอิทิมโตจุติมโตวนละมันโต,นนตยสสติโนโมทานามาอภิกรรมโมภิกุนังเสรมิจิงวานังชัสาหังสาเหมวัฏายขาน,านันตวดัดติโนอิทิมโตจุติมโตวนะมันโตยัสสติโน โมทนานามาอภิกามโมพิกุนังเสมติงวนังสาตาคีราติสหัสายะขานานันตาวัฏิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวมโตยสัสสิโนโมทนานามาอภิกามโมพิกุนังเสมติงวนังอิเจเตโสราสหัสายะขานานันตาวัฏิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวมโตยสัสสิโนโมทนานามาอภิกามโมพิกุนังเสมติงวนังเวสามินตาปัญจสตายะขานานันตาวัฏิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวมโตยสัสสิโนโมทนานามาอภิกามโมพิกุนังเสมติงวนัง กุมพีโรฬาชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนางปิญญานางสาตาสหัสสังยักานังปริปาสติกุมพีโรฬาชาคาหิโกโสภาฆาสิมปิิวานังปุรีมัญจาที่สังลาธาถาตาลโถดภสษาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตาสาวพระหาโวอินทานามามหาภาราอิทิมนโตชิติมนโตวันละมโนโมทานามาอภิคามภิกุณนางสิมปิทิวานังทักขีนัญจาที่สังราชาวิโดหโตภาสาสติ ภุ uhm, like, มพันธนังอธิปติมหาราชายสัสถิโสปุตตาปิตาสาภะหัวอินทานามามหาภลาอิติมุนโตชุติมุนโตวนามุนโตยสัสถิโนโมทานามาอภิกามุภิกขุนังสัมปิเดิวนังปัญจิมัจัติสังราชาวิโรภโข菩萨สตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสถิโสปุตตาปิตาสาภะหัวอินทานามามหาภลาอิติมุนโตชุติมุนโตวนามุนโตยสัสถิโนโมทานามาอภิกามุภิกขุนังสัมปิเดิวนัง ปุตตารัญจาที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติยยักานังอธิปฏิมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสาพราหวอินทนามามหาพลาอิทธิบันโตจุติบันโตรวณบรนโตรยสัสินโมทนามาอภิกรรมงพิพนังสมบิชงพนังปุรีมาที่สั่งทัตตารัตโถทักคีเรนาวิรูหะโกปชีเมนาวิรูปโภกุเวโรอุตตนังที่สั่งจัตตารโตรตมหาราชาสมันตาจัตตโรทิสาทันทันละมานะอาทังสุวเนกับพริวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจานิคาสทา มายาคุเวนทุเวเรนทุวิภูจารวิโตสหจัทโนกามาเสโทจากินโนมันทุนีมันทุจาาปานาโทโอปามันโยจ่าเทวสุโตจามาตาริจิตัสเโนจักันทัปโภนารุราชาชนโนสัพโออาภูปันสิโคเจวะติมภาลูสิริวัชสาเอเจจันเยจาราชาโนคันทภาสหราชพิโมทนามาภิกษรมูพิกุนังเสมาติวนังอาธาคูนาสภานาคายเวสาราสหาตันจกา กัมพาสตราอาคูปยาคาสหายาติพิยามุนาถตลาลธาจะอาคูนาคายัสสุนโนเอราวนโนมหานาโคโสรปคาคเสมติวานังยีนาคาราเชสาสารันติทิพาธิชาป,ปักขิวิสุทธาจัคคูเวหายัสาเตวานามัชพบต,ตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอาภะยนตตา,านะฆารา,าชานามาสีสุปันนาโตเขมมะกาสีพุตโตสันหหิวาจาหิอุปะหะยันตา นาคาสุปนาสระ,ะมังกังสุพุธทธังจิตาวชิรหนะัตถเนสะมุทังอสุราสิตาพัทโรว,วัสวัเศติอิทิมโตย,ยสัสสติโนกาลกัญชามหาปิสมาอสุราธานเวทสาเวปาจิตีสุจิตจะปะหารลาโธนโมจีสหะสะตัญจะปริพุตตานางังสะเพเวโรนมามากาสนาหิจวาพระลิงเสนัางลาหกพัะธมปาขม,มงุงสะโมโยธานิปันทันเตภิขูนางสมิติงวะนาง อาโปจเตวาปฐวีจเตโชวายโยตถาคาบุงวารุนาวารุนาเทวาโสมุจายสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวาเยสัสสีโนเทเสเทธาธากายาสเพนาตวัดิโนอิทิมนโตชุติมนโตวันนมบุโตเยสัสสีโนโมทานามาอภิกามโภิกุนังสัมิติงวนังเวทูจเตวาสหสหลีจะสัมมาจัตุเวยมาจันทสุปุริสาเทวาจันทามาภูปุระคิตาสุริยะสุปุริสาเทวาสุริยะมาภูปุระคิตานักขตานิปุระคิตวา อาคูมันทวาลาหากาวะสุนังวัสโวเสโทสกูปะคาปุรินทาโททัธเสตเตทาทากายาสเพนนานันตวัดิโนอิทิมนโตจิติมนโตวันละวันโตยะสัตสิโนมุธานามาอภิกามุมิคุณังเสรมิติวะนังอันดาคูสาวูเทวาจารามาขีสาลิวะอลิทธกาจาโนชาจอุมาบุพานิพาสีโนวะดุนาสหธรรมาจ๊ะ อาจุตาจะอเนชกาสุริยะดุจิระอาคูอาคูวาสวณีสิโนท่าเสตติทากายาสเพนานันตวัดิโนอิทิมนโตชิติมนโตวนาวนโตยัสสสิโนโมทานามาอภิกามุภิกุปนังสัมมิติโวะนังสามานามหาสมานามนุสสามนุสุตมาทิคาปตุจิกาอาคูอาทูวนปตุจิกาอาทาคูหัรยุตเทวายเจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายยัสสิโนท่าเสตติทากายาสเพนานันตวัดิโนอิทิมนโตชิติมนโตวนาวนโตยัสสสิโนโมทานามาอภิกามุภิกุปนังสัมิติโวะนัง ุกากรุหาอารุณาอาภูเวทานาสาสหโอทาตาใครหาปามคาอาภูเทวาวิจขนาสธามตาหานคชามิศกา,าจายัสสินโนท่านละยังอาคาปะจุนโนย,ยุติสาอภิวัสติท่เทเททาเสตเตธายาสเปนานดา,าวดิโนอิทิมโตจิติมโนว,วนาวนโนยุสสินโนหมทานามาอภิกรรม,มองคุณังสัมมิติว่านังเขมิยาตุจายามากัตกาจายัสสิโนลำพิตกาลามาเสตทาโชตินามาจาอาสวา นิมมานราตีโนอาคูอธาคูปะริมิตาทัสเจตทัคายาสัพเพนานันตวัดดิโนอที่มันโตชุติมันโตวนามันโตเยศัสสิโนมุทานามาอภิกามุภิกขุนังสัมมิจิงวนังทัสเจตเทวานิกายาสัพเพนานันตวัดดิโนนามันวเยนะออาขันชงเยจันเยสัตธิสาสหะปะพุทธใชัชาติมักีลังโอคาตินนัมมะนาสวังท่าเคโอตระรังนาคังจันทังวะอาสิตาสิตังสุขัมปรมัตโตจักโอตตาอิทิมนโตสหะ นางกุมารติโสจ่าโสปะคะสมิิว is ่านางสารจ่พมาโรกานางมหาพมาทิติทัดอุปปโนชุติมนโตพิสมากาโยชัสสิโสท่าเสถาอิสราอากูปัญเจข่าวสวัตติโนเตชันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาเิโตเตจ่สเพอภิกันเตสินสินเทเวตาพมาเกมารเสนาอภิกามีปัญสะการหัสามัติยังเอถาคันหัตถะพันทัธาลาเชนพันทาบมุทับวว สมตาปริวาเลธามาวมุจิโกจีนังอิติธามหาเสโนกันหาเสนังอัปปสัยีิปานินาตละมาหันจะสะลังกตะวานะเพระวังยะถาบาวุสโกเมโคนะยันโตปะวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังปุโตอัศยังวเสตัญจาศพังอภิญญายะวชิดวานะจักคุมาตัตอวอมันตยิสทาสาวเชสาเสนระเตมาราเสนาอภิคันตาเตวิชานาธาภิกาโว เตจะอาตปปมาแรงสุตวะพุทธสะศาสนาวิตราเชหิประการมุงเนสังลมมังป ah ีอ e, ิชายุงอ ah, ิสาเพวิจ ah ah ah, ah, at ิตะสังขามาพยาทิจายัสสิโนโมทันติสหปูเตหิสาวกาเตชนสตาติบทที่11อาเสวนาจะพาลานังปิทานันจะเสวนาผูชาจะผูชนียานังเอตามังคารมุตมังปฏิรูปะเทสาวาโซจะบุพภจักขตะคุณญะตาอัตตสัมมาปณิทิจะ เอตัมมังคารมุตตมังคาหงุกสัญจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคารมุตตะมังมาตาปิดตอุปทานังอุปทานลษสะสังฆโหอะนาคุราจกรรมันตาเอตัมมังคารมุตตมังทานัญจะธรรมะจริยาจะญาตการัญจะสังฆโหอะนะวชานิกรรมานิเอตัมมังคารมุตตะมังอารติวิรติภาปามชปานาจะสัญญโม อภมาโทจะทำเมสุเอตัมมังครมุตตมังคารวจจะนิวาโตจะสันตุชีจกขันยุตาคาเลนะธรรมะสวรังเอตัมมังครมุตตมังกันตีจะโสวจะสตาสัปมานันจะทัศนังกาเลนะธรรมะสากฉาเอตัมมังครมุตตมังตปโปจะพัมมจริญญาจะอริยสัจานัททัศนังนิพานสันติกิริยาจะเอตัมมังครมุตตมัง พุทธศาโลกะธรรมหิจิตตังยัสสปะปะกัมติอสศกังวิละชังเคมังเอตมังครรมุตตมังเอดาทิสานิกัตตวานาสัพพันธมาปราชิตาสัพพันธาสุทิงคันชนติตันเตสังมังครมุตตมันติบทที่สิบสองจงกินชีวิตตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิรังนภโนสังอัติติถาคาเทนะอิทังปีพุทธเทรัตนังปณิทางเอเตนะสัจเจนะสวัสดิคุโต คะยังวิราคังอะมาตังปานีตังยะทัสสะขาสักยะมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาธิคินจีอิทัมปีธรรมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหนตุยำพุทธาเสโษปะัะวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตาริคัญญามาหุสมาธินาเตนะสัมโมนะวิชัตติอิทัมปีธรรมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหนตุเย เยปุคะลาปัฏฐาสตังขัสธาจตาริเอตานิยุคานิคนติเตทะกิเนยาสุขตัสสาสาวคาเอเตสุทินานิมหพารานิอิติอิธังปีสังเครตัตนางปณีตังเอเตนสัจเจนะสวดิพนโตเยสุปายุตามรสา,าทาเพนะมีกามิโนโคตมะสาสนามหีเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุาาท,ามทานิพุตติพุชานามาอิธัรมปีสังเคร,ตรัตนางปณีดังเอเตนสัจเจนะสวดิพนโต ชีนางผูรานางนาาว,างวังนาติสัมภวังวิรตะจิตายาติเกภาวิสมิงเตขีนาพิชาอวิรุธิชนทานิพันติธีรายาไทยังปฏิโพอีธานปีสังเขรัต,น,ตนังปณินังเอเธนาสัจเจนาสวัสวดิโหนตุบทที่สิบสามอัตตาฮาเวชิตังเซยโยย,ยาจายังอิตาราปรชาอัตตาทันตัสสะโอสสานิจังสัญจะตจ,จาริโนโ เนวเทโณคันทพโณมาโรสหภปุโมนาคิตังอปะคิตังกะยิลาตถาลูปสะชันตุโนบทที่14ภีาสิตามิทางเตนะปะขวตาชานาตาปัสตาอารหตาสัมมาสัมพุเทนะเอถาตุมหมาอนุสเวนามาปรมมปลายมาอิติกิลายมาปฏิกะสัมปทานีนะมาตักกะเหตุมานยขะเหนะมาอาการาป นิวิตาเกนะมาทิฐ nice, ินิชานาคันติยามาพัพพาลปปตายามาสะมโนโนคาลุยะถาตุมีเหีอัตนาวะชาเนยยะถาอิเมธรมาอาุสราอิเมธรมาสาวะชาอิเมธรมาวิญโยขะราหิตาอิเมธรมาสมัตตาสมามินายอะหิตายะทุขายะสังวัตติอัฐาตุมเหีป่าชัเยยะถายะถาตุมิอัตนาวะชาเนยยะถาอิเมธรมาอาุสราอิเมธรมา อนาวัชชาอิเมธรรมาวินโยปัสถาอิเมธรรมาสมัมตาสมาธินาหิตรายะสุขายะสังวัตตันติอาถาตุเมเหอุปะสัมปัชชะวิหะเริยถา,าติบทที่ 15. บหอุปนิยติชีวิตามาปมายงชาาลูปนิตถะนาสันติตานาเอตังพายามมระเนเปคา,าโนปุญญานิกายีราธาสุขาวะหานิ ปุปนิยติชีวิตธรรมปรมายังชาดูปนิตตาสานะสันติตานาเอตังพยัยามมรเนเปขะมานโนโลกาวิสังปะชาหีสันติเปโขโยธากายเยนะสังยะโมวาชายะอุทะเจตาสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวามาโนาโอปักรติปุญญธรรมโมหเวรคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขาม,ามาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเน นาทุกติงคขันติธรรมาจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถายายถาปัญญายะปสติอาถานิปินทติทุกเคสามโควิจุติยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปสติอาถานิปินทติทุกเคอสามโควิจุติยาสัพเพธรรมานาตติยถาปัญญายะปสติอาฐานิปินติทุเคอสามโควิจุติยาบทที่16กอัปปนาคานะเมเกตุติยังอาหุตากิกา เอตััญญายเมทาวีตังคันเหยยะอัปปันนาังพาหงเวสระนังยันติบับพาตานิวนานิจักอารามาลุขาเจตญานิมนุษสาพยญตัชิตาเนตังโขสระังมังเคมังเนตังสระมุตตะมังเนตังสระมาคัมมะสัพพะทุขาปมุตติโยจากพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสระนังคาโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญาญปัสสติทุกขังทุกขะสัมมะ มุปาทางทุกขาศาสัจากติกามังอริยะจะอัดถังขีกลางทุกขูปสมะคามินางเอตังโคสาระมังเคมังเอตังสาระมุตตังมังเอตังสารามสาคัมมะสัพพะทุกขาปมุตตจ,จติบทที่ 20, บทที่สิบเจ็ดอัตติตังนาคาเมยยะนาะปฏิกังเชอนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวงังถึงที่ยังไม่มาถึง ธาติทัดีตามปะหินต่างๆปันตัญจอาาคตังสิ่งได้ร่วมเป็นแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้วสิ่งที่และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังเวทยามะนุกพรหายเยก็บุคคลใดเห็นเจในธรรมปัจจุบันไม่งอนเงัยไม่คอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญในธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุงพงเถิดอาเจว่ากินจะมาตับปังโกชัญญามรลังสเวพึงทำความเปลี่ยนเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ นากิโนสังคารันเตนะมหาเสเีน่มาจุนาภาวะความพระเพียรขังมาจุราชผู้เมชนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตัมมาตันติตังทางเวพัฒนเทกรันโตติสันโตอาจิกเตมุนิติพราโมนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้ว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเิญด้วยประการนี้แลบที่สิบแปด ถราธรรมมุมหิชาดังอนาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะเลื่อมลบนความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธรรมุมหิพระยาทิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะเลื่อมบนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมุมหิมรณะดังอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะเลื่อมลบนความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินาณาภาโววินาภาโวเราจะเล่าเวรเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสะกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิ กรรมะพันธุกรรมะปฏิสารโนเรามีครามเป็นของ,ของตัวนนมีครามเป็นผู้ให้ผลมีกรามเป็นแดน,นเกิดมีครามเป็นผู้ติด,ดตามมีครามเป็นที่พึ่งอาศัยยงังกรรมังคฤามิขรยานังวาปาปะกังวาตะสะะัสตัทายทาธยาโทพระวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นเสื่อไปเอวังอัมเหหิอัปปินทังปัญจจเวคิตะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่สิบเก้า ทุกขปัตตาจนิทุกกขาพยาปต,ตาจนิพยาโสกปต,ตาจนิสโสกหนตุสเพปิปานิโนโอเอตาวตาเจอมิหิสสมภะตังบุญยสสมปทางสเพเทวานุโมทันตุสภะสมประสิทธิสิทธิยาทานางังกระทนตุสัทายะสีลัละขันตุสภทาภาวนาพิรตาหอน,นต,ตุขันจันตุนเทวตาขตาสเพพุทาพระรัปตาปจการันจะยังพลังองงันมตาันจาเตเชนะละขันปัญธามิสภโสบทที่20 อันรรมยังปฏิฐานาคาทยกพนาวเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเพตะเลโพธิตเลตหิงตหิงตาธรรมมาธานีวิพระวันตุปูจิตาสจิงการเตถาวิหารมัณฑเลเทลาจามชานวกาจัพิขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาขมาจเทสานิขมาจอิสราสัปานาภูตาสุจิตาพระวันตุเตชนาผู้ชาเยปิจะอันทสัมภาวาสังเสรชาตาอัฐโวปปาติกา นิยานิกังธรรมบวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกรณตุสังขยังธาตุจีลังสตังธรรมโมธรรมะธาราจัปปุคราสังโคโหตุสมาโควะอัธายาจหิตายาจะาอามเหระคาตุสัทธัมโมละเพปิธรรมจาริโนพุทิงสัมปาปูเนยามะสัมมีอริยะประเวทิเตบทที่21ขหันธรมยัมปฏิฐานฐานะคาทายโยพนามสี คุณยสีธานิกตาสะยานัญญานิกตานิเมเตัญจะภาคิโนโคนตุสัตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปีตาทโยทิฐาเมจาปยาทิทาวาอเยมัชันตะเวริโนสตตาติดทันติโลกมสงเตภุมมาจัตโยนิกาปัญเจกจัตุโวคาราสังสารันตาพระวาพระเวยาตังเยปฏิธานเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินานาปุญญานาังอนุโมทานาเอตุนาสาเพสัตาสธาโภตุอเวราสุขะชีวิโนเขมาปะทันจะปะโปนตุเจสสาชสาิสะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระพเจ้าได้ทําในบดน,นี้แต่แห่งบุญทั้งหลายอยื่นที่พระพเจ้าได้ทําแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแต่มีเวงกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในเครเหมือสีมีกันห้าแลขันหนึ่งแลกันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้สมบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุนมโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้สมบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทศ่ยวทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรขออยู่ยังเป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยายบทสสดมน์พระสูตรพระปริสและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอขุนจัดทุกไฟทั้งปวงขอข้าพเจ้าจะเดินทั้งทางโลกและทางธรรมขอด้วยเทวราทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัทยา,ายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วเมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพระรีพินาศโดยมูลทิฏิสมเ็ตพญานาสังวรบัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามิงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จสัตย์สิทุก์ตุการเทิญสาธุ